きらめく汗がこぼれるのさ。覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も彼もシルエット大事にしてたもの。
สวัสดีครับสำหรับใครก็ตามที่เล่นเกม FIFA Online สี่ และคือพวกเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปออกแบบเสื้อ
ใช่
แล้วใช้ในเกม
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FIFA ONLINE สี่ นะครับ อย่างตามต้นคลิปได้เกริ่นกันไปนะครับสำหรับเสื้อจุ่มไม่จ๊ะของ NRsportsradio นะครับจับมือกับ FIFA Online สี่ นะครับออกแบบเสื้อตัวนี้ออกมาให้เราได้ใช้กันยกเซิร์ฟเลยนะฮะ เราไปดูกันดีกว่าว่า รูปแบบของเสื้อมีอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งเหย้าและเยือนนะครับ ในส่วนของเสื้อของผู้รักษาประตูก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนะฮะ ถ้าใครอยากรู้เคล็ดลับว่าทำไมเขาออกแบบเป็นแบบนี้นะครับ เข้าไปดูกันได้ครับที่ช่อง NRsportsradio นะครับผม ก็เราไปออกแบบกันสักนิดนึงฮะ แล้วเราไปดูกันนะครับว่าพลังของจุ่มไม่จ๊ะจะเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ไปดูกันนะครับสำหรับชุดทีมเหย้านะฮะก็จะเป็นตามนี้ครับ เดี๋ยวผมขอปรับไปที่ตัวนักเตะธรรมดาก่อนนะครับผม อ่ะ อย่างตรงนี้นะครับก็เป็นชุดแขนยาวนะ ปรับกันได้นะครับผม ตรงนี้ใครไม่ชอบก็ทำเป็นแขนสั้นก็ได้นะฮะ เลือกได้ครับ หลายรูปแบบฮะ แล้วก็ไปกันที่ชุดทีมเยือนกันดีกว่า ไป ไปครับ บันทึกก่อน ซึ่ง อ่ะฮะ ก็ชุดทีมเยือนนะครับ ก็เลือกได้นะฮะ ความฟิตรัดรูปหรือไม่รัดรูปนะครับ รัดรูปก็ดีนะ ไม่รัดรูปก็สวย ทำแขนสั้นแขนยาว แขนยาวก็โอเคนะครับผม โอเค เราไปดูพลังจุ่มไม่จ๊ะกันนะฮะ เอาละครับ เราก็ไปดูพลังของจุ่มไม่จ๊ะกันนะครับ ต้องบอกว่าทีมตรงนี้ครับ มีแค่มูลค่าอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน เองนะ ไปดูกันนะฮะว่าเราจะใช้พลังจุ่มไม่จ๊ะได้ไหมนะครับผม ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เล่นแรงนานนะครับ ต้องขออนุญาตครับ เอ้ย เจอทีมนี้เลเวล สี่สิบเก้า ไม่ไว้ใจฮะ เดี๋ยวมีบวกแปดโผล่มา สี่ห้า ตัว เอาละครับ เราใช้จุ่มนะจ๊ะทีมเหย้าแล้วกัน โอ้ ก็ถือว่าทีมเขาก็สูสีกับเราฮะ ให้เขายิงก่อนครับ นะฮะ หนึ่งศูนย์ เรียบร้อย เอาละครับ จังหวะนี้เราก็ต้องทำเกมนะครับ โอ้โห อองรี speed ช้าไปนะ ก็ดีนะ ไม่ได้เล่นแบบอย่างนี้มานานแล้วครับ ลองดูว่าจะรอดไหมฮะ แรมเดียวครับ ตัดบอลมากับแคมป์ ก็ตีเสมอไปครับหนึ่งหนึ่งฮะ หมุนหน่อยฟ้าแฟบแฟบ แฟบ เอาครับสองหนึ่งครับนำแล้วฮะ เอา <laughs> ผมทำอะไรเนี่ย เฮ้ยจุดโทษเหรอเรียบร้อยครับผม เจาะเจาะเจาะ เจาะโอ้โหขอบคุณฮะ ก็ ขอนำไปก่อนแล้วกันนะครับกันเหนียวรู้สึกเล่นแปลกๆครับวันนี้พลังจุ่มไม่จ๊ะ ก็ครึ่งแรกครับสามหนึ่งอยู่ครับไปลุยกันต่อ พลังจุ่มไม่จ๊ะมามา วิลเลียมครับตัวทำเกมครับ มาครับอองลีไปคนเดียวก็ได้ฮะ แล้วเมื่อไหร่ครับหลอกครับหลอกเข้าใจไหม เรียบร้อยครับวิลเลียมมาแล้วฮะสี่หนึ่ง จังหวะนี้ก็รอครับ เข้าไหมล่ะเออสี่สองครับ ก็จบกันไปครับพลังของจุ่มไม่จ้านะครับก็ต้องขอขอบคุณ NRsportsradio นะครับและ FIFA Online ครับ ที่ให้เสื้อที่มีพลังแฝงเรามาใช้กันดูนะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้วฮะ